สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนจ้า ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้จอยนำแน่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ค่ะทุกคนหลังจากที่จอยนะคะส่งเด็กน้อยเข้าโรงเรียน แล้วก็กินข้าวกินน้ำกินท่าเรียบร้อยแล้วนะคะ จอยก็มาลุยงานต่อค่ะ นี่คืองานของข้าเอง แฮ่ๆ หลังจากนั้นนะคะ ก่อนที่จอยจะมาเติมสินค้านี่นะคะ จอยก็สิต้องมาเช็คของค่ะ เช็คของเข้าระบบก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าสินค้านะคะ มีขึ้นมีลงค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ช่วงนี้บ่มีลงค่ะ มีแต่ขึ้นอย่างเดียวจ้า เพราะว่าน้ำมันขึ้นจ้า น้ำมันขึ้นของก็ขึ้นนำนะคะทุกคน และหลังจากที่จอยนะคะ เคลียร์ตรงเคาน์เตอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ จอยก็มาลุยตรงนี้ต่อค่ะทุกคน แล้วก็มาเต้นมานองมาแนงค่ะ โยกซ้ายโยกขวาค่ะ อารมณ์ดีค่ะ มีเพลงฟังด้วยนะจ๊ะ ดูบิลของจอยค่ะ ยาวเหยียดไปเลยค่ะ จอยก็มาเฮ็ดงานค่ะ แบ่งงานหน้าที่กันเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน แบ่งให้น้องๆนะคะ เฮ็ดซอยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แยกๆกันไปทำงานค่ะทุกคน จอยก็มาเฮ็ดหม่องนี้ค่ะ หม่องเก่าค่ะ หม่องเก่าประจำของจอยนะคะ จอยอยากสิบอกว่านะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเด็กน้อยไปโรงเรียน ไปโรงเรียนเสร็จแล้วแม่นบ่ ก็บ่มีคนป่วนจอยนะคะ ไม่มีเด็กที่ไหนมาป่วนได้แล้วนะคะ แต่เสาร์อาทิตย์ค่ะ จอยก็สิต้องเบิ่งเพิ่นค่ะ เวียกงานจอยสิบ่ค่อยได้เฮ็ด จะไม่ได้ทำเลยนะคะ โทรศัพท์ก็ฮอดบ่ได้จับจ้า แฟนบอกว่าจันทร์ถึงศุกร์เฮ็ดไป งานก็ลงมาเฮ็ด โทรศัพท์อยากเล่นก็เล่น แต่เสาร์อาทิตย์ห้ามเล่นจ้า <laughs> เป็นจั่งใดล่ะคะ กฎข้อตกลงของคุณสาจอยค่ะ หลังจากนั้นนะคะทุกคน จอยก็มาเต้นมานองมาแนงค่ะ อารมณ์ดีเป็นพิเศษค่ะ ถึงว่างานเฮาสิหลายนะคะ แต่เราก็มีอารมณ์หน่อยนะคะทุกคน เต้นหน่องแหน่งหน่องแหน่งไปจ้า แล้ววันนี้นะคะ จอยก็ได้ยาทาเล็บมาค่ะ สีทาเล็บงามๆนะคะทุกคน น้องสาวย่างผ่านมาเห็นค่ะ เพิ่นว่า โอ้ยเนาะ ซื้อมาให้แต่เขานั่นล่ะเนาะ ซื้อมาล่อหน้าล่อตาเพิ่นนะคะทุกคน เพราะว่าหยังน้องสาวค่ะ เพิ่นชอบทาเล็บแฮงค่ะ จอยก็เลยซื้อมาค่ะ ซื้อมาให้ลาวนั่นล่ะจ้า หลังจากนั้นค่ะทุกคน จอยก็มาแบ่งมา เขาเอิ้นอิหยังน้อ วุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นสดนะคะ จอยก็ซื้อมาแพ็คหนึ่งค่ะ แต่ว่านะคะ แฟนจอยก็ซื้อมาชนกันกับจอยค่ะทุกคน เป็นสองแพ็คค่ะ ขายทันบ่ก็บ่จักนะคะทุกคน น้องสาวค่ะ แอบส่องน้องสาวจักหน่อยนะคะทุกคน หว่างหนึ่งค่ะ เห็นเพิ่นดมยาดมค่ะ สงสัยสิเป็นลมค่ะ <laughs> เพราะว่าเราทำตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะทุกคน เฮ็ดจนตอนนี้นะคะทุกคน ตอนนี้จักโมงแล้วเนาะนี่ ตอนนี้สิบ่าย 2 แล้วค่ะทุกคน แล้วก็ทำไปจนลืมกินข้าวกินน้ำค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน เซียนท้อค่ะ จอยซื้อมาก็ว่าแต่สุกแล้วนะคะ ซื้อมาปึ๊บจอยก็เอามากินปั๊บโลดค่ะ หน่วยหนึ่งค่ะ โอ้ย แซ่บพอปานหยังค่ะ <laughs> เพิ่นบ่สุกนะคะทุกคน เนื้อแข็งค่ะ ความหวานอย่าไปถามถึงค่ะ บ่มีความหวานจักหน่อยค่ะ จอยได้ลิปสติกมาสองกล่องค่ะ มีทั้งสีชมพูแล้วก็สีส้มค่ะ ซื้อมาใส่เจ้าของเองนะคะ ขายพร้อมค่ะ และหลังจากนั้นก็มีรถเร่ค่ะ ผู้บ่าวรถเร่มาขายผักจ้า จอยก็แวะซื้อเพิ่นจักหน่อยค่ะ ย่างออกไปซื้อเพิ่นค่ะ เพิ่นบอกว่าเจ้าสิเอาไปขายต่อบ่ อ้อ เดี๋ยวข้อยสิลดให้เจ้าเด้อ จอยก็เลยว่าโอเคได้เลยจ้า จอยก็เอามาแบ่ง ได้กำไร 2-3 บาทก็เอาไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ของก็มาส่งค่ะ จอยก็มาเช็คของก่อนค่ะ แต่เอ๊ะ ข้างหลังจอยเป็นอิหยังก็บ่รู้นะคะ เสื้อสีฟ้าๆ นะคะ เฮ็ดอิหยังเนาะ คนอื่นเขาเฮ็ดงานนี่เนาะ นี่เนาะ สงสัยลอยทาเล็บค่ะทุกคน ท้วงจอยไปหว่างหนึ่งนะคะ ว่าซื้อยาทาเล็บมาให้เพิ่น เพิ่นก็ลอยเอามาทาค่ะ ทาเล็บอีหลีนะคะทุกคน <laughs> เวียกงานบ่เฮ็ดนะจ๊ะ สาวน้อยจอยค่ะ โอเคค่ะ มื้อนี้ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ